เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
7:13 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามั่นใจสงกรานต์ปี 64 มีแน่ขณะพรุ่งนี้ถกแนวทางก่อนชงสบคชุดใหญ่ 19 มีนาคมเชื่อมือสาธารณสุขคุมโควิด -19 ตลาดบางแคอยู่หมัด 7:25 น.ฝ่ายค้านไม่หวั่นโดนฟ้องเดินหน้าผลักดันโหวตแก้รัฐธรรมนูญวาระ3ยืนยันพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็น 7:38 น.นิพนธ์บอกไม่กังวลพร้อมฉีดวัคซีนแอสตราเซเนการอแพทย์ประสานมาใหม่หลังเลื่อนลั่นเชื่อระบบสาธารณสุขไทยขณะสั่งปภ.ช่วยเหตุวาตภัยอย่างเร่งด่วน ล่าสุด 7:50 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลร้อนถึงร้อนจัดมีฝนในบางแห่งส่วนภาคใต้ฝนตกเล็กน้อย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup